โอ้ my god เก่งเกินไปแล้วนะ กดโอเคกดซิก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะฮะ ซึ่งเป็นเกม Roblox ของ Friday Night Funkin' นะฮะ รู้สึกว่ามันจะอัปเดตอะไรไม่รู้อะว่าน่าจะเป็นเพลงของ เพลงอันนี้ของใหม่มาปะ ดูก่อน นี่ไง เพลงใหม่มาพอดีเลย มีแต่ Hard กับเอาเพลงนี้ก่อน เพลงของ mod ของเอ่อคันอีตัว Country อะแต่มันไม่ใช่ตัว Country อะเดี๋ยวผมก็รู้เองว่าเพลงอะไร เพลงนี้ฮะเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆประมาณหนึ่งนาทีที่แล้ว แล้วซึ่งผมก็เข้ามาแล้วผมก็เล่นเลย Oh my god ตึงตึงตึง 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 อ๋อ พาเยอะมากบอกเลย แล้วผมเล่นฝั่งซ้ายให้ตายเถอะ มีคนตายไปแล้วอะต้องรอคนมาเล่น มามาเวหัวเบคอนมา ฉันเชื่อในเชื่อในหัวเบคอน คือมันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้เลย แล้วผมจะลงคลิปคนแรกเลยนะครับแบบ เรียกยอดวิวทั้งหมด โอ้ my god โคตรการตลาด โหลดโหลด อีดอกโหลดนาน เฮ้ย มัน เลือกเอเช่า โอ้ my god กี้เหมือนเป็น Bug นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า ไอ้นี่แม่งเรื่องเยอะ ใครก็ได้ เล่นกับกูหน่อย เออ เฮ้ย มา เล่นเพลงใหม่กัน เอา hard พอ ยากกว่านี้กูไม่ไหว ตายก่อน one go เอาเล่นเพลงอะไรเนี่ย โอ้โห เวตตี้ฆ่ากูเถอะ ปาปาปิ้งปังปาปิ้งปังปาปาปัง โอ้โห <gasps> เนี่ยมันชอบเป็นพวกโรคจิตอย่างเงี้ยชวนเล่นเพลงยากๆแต่ว่าแพ้คือแบบอะไรวะเนี่ย กูจะเล่นเพลงใหม่ให้ทุกคนดูอย่าเล่นเบเรียกเอวิตี้เลยปวดหัว เฮ้ย เอานี่มาเอาเพลงนี้ เอ้ยเพลงนี้มันเพลงยากสุดดีกว่าเอาเพลงนี้ก่อนเพลงง่ายๆก่อนนะฮะ มันก็ hard ไม่ไหว เพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้เลยบอกเลย คนแรกที่ลง ก็ ตึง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 โอ้โหลบลบตึงตาปาปีปาปาปีปาปาปีปาเออ เออเออจะสู้ให้ได้จะสู้ให้ได้ มันสูสีมาก เอา อะไรของมึงเนี่ย มาให้กูเล่นดิเอาเฮียค้างเอาชิบหายแล้วโอ้ my god เกิดอะไรขึ้น ช่วยด้วยกดอะไรไม่ได้เลยเออแคชไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมันก็หยุดเล่นเดี๋ยวมันก็เล่นอะไรของมันก็ไม่รู้เพียมาก พอเล่นได้อยู่อุ้ยอันนี้มันโหด ปาปึงปังปาปึงปึงปาปึงปา มันโหดกว่าเราอะทุกคนทำไงดี ปาปาปีปาปาปาปีปาปาปีปาปาปาปีปาปาปี ผมเล่นครั้งแรกนะทุกคนก็บอกว่าผมกากก็ไม่เป็นขอโทษด้วย มันเก่งกว่าผมอะสีอยู่ส่วนสีอยู่ปีปาปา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  ไม่สนสีละแม่งไปไกลละ โรคจิตเกินไปอะ เกลียดตอนที่มันกดพร้อมกันอะคือทุเรศมาก ตึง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 ปีป้าป้าปีป้าป้าปีปีป้าป้าปีป้าป้าป้าปีป้า เตอเตอเตอ ห่างกันห้าพันให้ตายคอยเก่ง เพลงอะไรอะ เดอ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  อ้าว อ้าวพลาดแล้วพลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดแล้ว ปั๊บเป๊ะเป๊ะปะเรปะปะเป๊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 ะ คราวนี้ผมเล่นได้ เฮ้ยมันตามมา ผมจะชนะบันฮะทุกคน เฮ้ยผมจะเล่นครั้งแรกก็ตาม ไม่ได้ยากขนาดนั้นฮะ ปั๊บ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  โอ้ยเล่นได้ยังไงเดี๋ยวมาหน่อย ปั๊บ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  โอ้โหมาหน่อยโหดเกินไปแล้วเล่นได้ด้วย ปั๊บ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  โหห่างกันหมื่นหนึ่งอะทุกคน ยอมหมอ ยอมเหรอเพื่อน ยอมหมอ เอาอีกรอบใช่ไหมได้เพลงที่สองป่ะไม่แน่ใจ อันนี้เพลงแรก ง่ายอยู่ เตอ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  ปะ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  เปอ เปอปึง ไม่มีคนชวนเล่นเบตตี้ตลอดเวลาเป็นโรคอะไรกับเบตตี้ไหมเนี่ย แล้วก็ชวนแล้วก็เลยก็แพ้เอาไว้วะ เอออยู่จริงๆยูกากกว่าเรานะบอกเลย จริงๆอ่ะไอเล่นถูกทุกอันแต่เมื่อกี้ไอเออ มาแล้วท่อนรัว ท่อนรัวผมรู้สึกว่าผมเล่นได้นะของผู้หญิงอ่ะแต่ไม่ใช่ของผู้ชาย ปั๊บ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  ปั๊บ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 โอ้โหง่ายมากเลยอะทุกคน แต่แม้ผมจะได้แค่ห้าหมื่นพลาดเยอะอยู่นะเมื่อกี้จริงๆพลาดเยอะ เอา hard พอแล้วครับ ผมไม่อยากจะเล่นแบบ เอ แอล ที มันยากเกินไป ไม่ใช่มนุษย์เล่นนะฮะ พวกนั้น ไม่กดมีคนเล่น เอ แอล ที แล้ว เพิ่งเปิดเซิร์ฟมาไม่ได้กี่นาที All man เพลงอะไรกะ มา นี่คือเพลงยากสุดของ mod นี้เลยนะฮะ mod mod ของตัวนี้ mod คันที่อ่ะ ไอตัวที่เป็นหน้าคันที่อ่ะ ถ้าคนคนนึกออก ก็จะนึกออก เพลงได้ยินเพลงก็รู้แล้วแหละ เอาเอาเป็นอะไรเป็นอะไรปาไปยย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 ยเฮ้ย มันเก่งกว่าผม ไอ้พวกรัวๆนี้มันเก่งกว่าผมเหรอ มันไม่ยอมไปยยมันเก่งกว่าผมสองพันทุกคน มันเก่งกว่าผมมันนำไปแล้วอะทุกคน เนี่ยมันถูกกดมันถูกหมดเลยอะมันกดถูกหมดเลยอะบ้าไปแล้ว โอ้ my god เก่งเกินไปแล้วนะ กดโอเคกดซิกผมว่ามันไปเล่นมอดมาก่อนแน่เลย ก่อนจะมาเล่นไอเนี้ย เออ โดนไปดิ ผมเพิ่งเล่นได้เมื่อกี้ทุกคน มันเล่นได้ตั้งนานแล้ว มา โอ้โห ห่างกันค่ะ เยอะอยู่ กูไม่ยอมมึงหรอก ผมต้องฝึกเพลงพวกเนี้ยจริงๆ เออ ไม่เอาไม่เอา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  Worship เอา Parish ก่อน Parish Parish แบบยาก Parish แบบยากก่อน เดี๋ยวจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวจะตาย มันเขียนว่า noob แต่มันไม่ได้ noob ทุกคนมันไม่ได้ noob เลย ดูดิมันอยู่ที่ มันเรียก เออ กูเล่นได้เยอะกว่ามึงอ่ะ เป็นไงล่ะ ปีป้าปาปีป้าปา อ้า ท่อนี้อีกแล้วกูเกลียด ผมได้เยอะกว่ามัน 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 มันมาแล้วให้มันกลับมา มัน ปีบเอ้ยเฮียกดพลาด ปีป้าป้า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  ปีป้าป้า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 คอนเมื่อกี้ผมเล่นได้ ก็เลยแบบได้เปรียบ คราวนี้ก็พอเล่นได้อยู่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มันนำผมแล้วเมื่อกี้ท่อนเมื่อกี้ผมไม่ได้ไม่ได้ ป้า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  โอ้ยเมื่อกี้อะไรเนี่ย ปีป้าป้าปีป้าป้าป้าปีทอนของนี้ของเรียนได้เปรียบ เร็วกว่ามันกูชนะ <laughs> เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยดี อึ้งไปเลยดี ยอมหมอยอมหมอ ไม่ยอม เล่นปารีผมได้เปรียบ ผมเอาอันนี้ แต่อันยากขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน โคตรมันเลย ดูดิสูสีกันมาก แต่มันเล่นมันได้พอยเยอะกว่าผม ผมเอาพอยไปซื้อบิตตี้ไปแล้ว ท่าบิตตี้ มา ผมถนัด อืม เป็นไงล่ะ เพลงนี้ผมถนัด ปั๊บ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 ปีปั๊บแป๊บปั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 ๊บเปิด อึ้งไปเลยเฮียอึ้งไปเลย ค้างไปเลยครับตอนนี้ มันออกไปแล้ว มันแบบไม่ไหวแล้ว มันแบบกูเกลียดมึง